ใครอยู่ในผม
โยก็สวัสดีสวัสดีท่านทุกคนด้วยนะครับคลิปวันนี้เราก็จะมาเล่นระบบแมพที่มีชื่อว่า Dragon Soul Hunter กันนั่นเองก็แมพแนวผจญภัย จี RPG กันนั่นเองทั้งหมดนี้แปลว่าแมพที่ค่อนข้างจะสนุกและเล่นเพลินมากๆเลยนะครับนะเอาล่ะไม่ต้องมาทำเพลงนะครับเราก็เริ่มเลยละกันนะที่อย่างแรกนะซึ่งคลาสในเกมเนี่ยก็จะมีคลาสหลายๆอย่างให้คนเลือกใช้กันเลยครับเช่นคลาสดาบใหญ่ ดาบเล็ก เล็กมากอะนักธนู นักเวท นักเวทที่ไหนก็ใช้คาถาตีวะน่ะ อันนี้คือมันไม่ได้เวทนะ มันเอาไม้คาถาตีหัวเลย มันตีจริงๆด้วยนะดูดิมันเก็บหมดเลย ใช่เหรอวะ เออ นักเวทแหละ ใช่เหรอมั้ง ต่อไปนะครับนะเราก็จะมาดูหน้า UI กันว่าหน้า UI เนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ ก็อย่างอย่างแรกเลยก็คือซ้ายบนนั้นนี่คือตังของเรานี่เองนะครับ เลเวลเลือด อันนี้คือ mana อ่า ทุกคนสงสัยว่าอันนี้พี่ครับมันก็เป็น mana เหมือนกันไม่ใช่เหรอคือ เหมือนเป็นการแบบส่งแรงอะแบบแบบแบบมันคือแบบแรงเราจะหมดนะเห็นข้างล่างปะหลอดเหลืองๆอะแบบเนี่ยพอตีปุ๊บ ตีปุ๊บ ตีปั๊บปุ๊บปั๊บฟุบฟุบปุ๊บฟุบฟับฟับเนี่ยปะเหมือนเราเหนื่อยแล้วเออต่อไปเป็นอันนี้เป็น quest นะครับ อันนี้เป็นเป็นการปักหมุดนะแบบว่าเออเนี่ยเรา quest ต่อไปเนี่ยเราควรไปทางไหนมันก็จะบอกให้เรานะครับนะโอเคก็ปิดไปก่อนแล้วกันนะ อันนี้คือร้านค้านะครับอันแรกคือก็เหมือนจะเป็นร้านค้ารวมอะนะก็ประมาณนี้ย่อยๆนะครับน้ำยา boost นะครับ เอ่อ อันนี้เป็นสุ่มกระทา เอ้ยไม่ใช่ดิ อะไรอะอ๋อ เหมือนจะเป็นการสุ่ม อ่า skill หรือเปล่า อันนี้เป็นหินอัปเกรดนะ เอาไปตีบวกดาบได้นะครับ อันนี้เป็นพวกพวกคูณสอง อี เอ็กซ์ พี คูณสองเงินนะ แล้วก็เติมเงินนะครับ อันนี้คือรางวัลนะครับ login ตามเวลานะครับนะ อันนี้คือ login รายวันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค ต่อไปเป็นทักษะนะครับ ก็คือพลังเวทของเรานั่นเองนะครับนะซึ่งผมเนี่ยไม่ค่อยจะเล่นสายเวทเท่าไหร่ก็เลยยังปลดล็อกได้แค่นี้นะครับ <laughs> เพราะกูไม่เกตสุ่มนะครับนะ เออจริงๆราคาสุ่มก็ไม่แพงนะ ประมาณ ห้าพัน ต่อหนึ่งเล่ม ใช่ครับ ห้าพัน ต่อหนึ่งเล่ม แพงจังไว้ ต่อไปนะครับเป็น blacksmith นะครับ นั่นก็คือการตีบวกนะครับ เราจะตีบวกดาบนะครับ หรือเราจะตีบวกเป็น อ่ากระทานะครับ อ่า ต่อไปเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ อุ้ยเดี๋ยวก็ผิด อ่า ต่อไปเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับเนี่ย อันนี้คือสัตว์เลี้ยงที่ผมมีณตอนนี้นะครับ ก็มีม้านะ ระดับสามดาวนะครับ อันนี้ต้องอัปเกรดนะครับนะ ซึ่งผมมีมังกรด้วยนะครับ <laughs> มังกรฟ้านะ แล้วก็มีตัวมานี้นะครับนะ โอเคนะ แล้วก็วิธีการปลดล็อกพวก monster หรือพวกสัตว์เลี้ยงเราเนี่ยทุกคนนะ เอ่อ วิธีการปลดล็อกนั่นก็คือ เราต้องเคยฆ่า monster ตัวนั้นนะครับ อย่างน้อยหนึ่งครั้งเพื่อปลดล็อกนั่นเองนะครับนะ ย้ำว่าต้องฆ่าให้ได้หนึ่งรอบนะครับ มันถึงจะปลดล็อกให้เราสุ่มได้นะ ย้ำว่าสุ่มนะไม่ใช่ได้คือ กูตีตายปุ๊บเนี่ย กูก็ต้องมาสุ่มต่อนะครับ โอ้เจ๋งนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนะ โอเคนะ เอาไปเป็น teleport นะครับก็สามารถ teleport ก็เมื่อเมื่อคือ teleport เลยนะคุณนะ มันจะมีจุด save ตามจุดต่างๆ แล้วเราก็สามารถ teleport ไปได้เลยนะครับนะ ก็ตอนนี้ผมก็ใกล้จะจบเกมแล้ว แต่มันก็ค่อนข้างจะอีกไกลเลย เดี๋ยวค่อยรู้ เดี๋ยวรู้กันว่ามัน เดี๋ยวเดี๋ยวรู้นะว่าทำไมผมถึงติดอยู่ด่านนี้นะ เดี๋ยวรู้เลยนะครับนะ จะรู้เลยว่าทำไมกูติดด่านนี้ตั้งนานนะ ต่อไปเป็นนะเป็น อ่า เป็นการอัปเกรดตัวละครของเรานะ อันแรกคือชื่อนะ เลเวลนะครับ อี พี นะครับ เรือเลือดนะ พอแข็งแกร่งนั่นก็คือแบบว่าเหมือน mana ตรงนี้นะครับเนี่ยหลอดตรงเหลืองตรงนี้นะ อ่า อันนี้คือพลังเวทนะ อันนี้คือพลังโจมตีนะครับ อันนี้คือความฉลาดนั่นคือเป็นค่าพลังเวทเนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะ โอเค ต่อไปเป็นทีมก็คือสร้างปาร์ตี้นั่นเองนะครับ แล้วก็ช่องนั้นก็ทำการกดตัว E นะ เป็นการเปิดกระเป๋านะครับ หรือว่าจะเข้าทางหน้าต่างเมื่อกี้ก็ได้นะเนี่ย สามารถเลื่อนได้เลยนะ แต่ว่าผมถนัดกดตัว E มากกว่านะครับ อ่ะ จะประมาณนี้สามารถเก็บของได้นะครับ ประมาณนี้นะ ก็แม่กระทามีสี่อันเลยนะ โอเค แล้วก็ด้านขวามันก็เป็นแบบพวก skill นะ หรือว่าท่า dash นะครับ กด F เป็นการ dash นะครับ แล้วก็ skill T กับ G เนี่ย มันต้องเป็นเอ่อ skill T กับ skill G เนี่ยทุกคนจะยังไม่มีนะ เพราะว่าทุกคนต้องปลดล็อกก่อนนะครับนะ จริงๆมีกูก็ไม่ใช้หรอกนะ คือใช้ดาบนะ <laughs> มีประดับไว้งานนะเท่ๆนะครับ โอเค ต่อไปนะ เราก็ไปดูร้านค้าในเกมกันบ้างนะครับนะ ร้านค้าอย่าให้เรือนะครับ อันนี้ก็ไม่เชิงเป็นร้านค้า เป็นที่เอาไว้เก็บของนะว่าของตัวเนี่ยมีครับผมคือมันจะมีจำกัดนะ มาช่องไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ว่าสามารถมาฝากของไอ้ที่นี่เลยนะครับ นี่นะ สามารถฝากของได้เลยนะครับ ไหนๆก็มาแล้วก็ฝากหน่อยแล้วกันนะ ไหนๆก็มาแล้วฝากไป ฝากไป ไม้กระทาก็ไม่รู้เอามาทำหายแยะนะ อ่า อันนี้ก็เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะ พวกหลอดแบบ พวกเลือดนี่จำเป็นนะ ผมว่านะ จำเป็นมากๆเลยนะ โอเค ต่อไปเป็น อ่า ตรงนี้เป็น blacksmith นะ จริงๆเนี่ยบางอย่างทุกคนไม่ต้องมาร้านค้าก็ได้สามารถกดตรงนี้ได้เลยนะ แต่ว่าแล้วแต่ทุกคนแต่สะดวกนะ แต่ว่าผมถนัดกดตรงนี้มากกว่านะ มันจะไวกว่านะ ต่อไปเป็นการสุ่มไข่ก็ ก็สุ่มนะครับ อืม แต่จริงๆก็กดตรงนี้ได้เหมือนกันนะ <laughs> ซึ่งก็ไม่มี ซึ่งก็ไม่มีไว้ทำไมนะครับนะ ต่อไปเป็นนะครับ ตรงนี้เป็นการ อ่า ร้านขายยานะ ร้านขายยานะ ยาเลือดอะไรพวกนี้มาลงมานานะ สามารถเอาตังค์มาซื้อได้นะครับ ประมาณนี้เนาะ โอเค ต่อไปนะครับ เป็นพ่อค้าขายอาวุธนะครับ คือร้านค้าด้วยคือว่า ดาบโคตรเท่ ธนูโคตรใหญ่ แต่ร้านค้าจริงคือ ฮะ ดาบไม้โง่ๆ ธนูกลางๆ ไม้จิ้มฟัน กับกระทาไม้โง่ๆ ที่แบบเอาไปตีหัวใครก็ไม่ตายซ้ำอ่ะ เชี่ยแม่งต้มตุ๋นว่ะ แล้วก็มี leaderboard ด้วยนะครับ ต่อไปเป็นนะครับร้านสุ่มนะครับ สุ่ม skill นะครับ ก็โอกาสออกก็เป็นประมาณนี้นะ ใช่นะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าไหนดีไม่ดีนะเพราะผมไม่เล่นสายเวทนะ ต่อไปเป็นการเหมือนเป็นการอัปเกรดหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าผมก็ไม่เล่นสายเวทนะครับ ไม่ค่อยรู้เรื่องเรื่องเวทเลยนะ อันนี้เป็นจุดขายของนะครับ สามารถขายของได้นะครับผม ไม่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 ได้ขายอะ <laughs> ระบบสัตว์เลี้ยงคุณสามารถเอาตัว monster ที่คุณฆ่าได้เป็นสัตว์เลี้ยงได้นะครับ แต่ว่าต้องสุ่มนะ คุณสามารถเสกอะไรก็ได้นะครับ เช่น Minecraft Zombie ซึ่งค่อนข้างน่ากลัว หรือแม้แต่ซีซ่า หรือจะเป็นทหารม้าผู้เกรียงไกร
ใครอยู่ในผม
เฮ้ยเฮ้ยเอาเอาอะไรอ่ะ <laughs> โอ้โหตายเลย หรือจะเป็นแมลงสาบคุณก็สามารถเสกได้นะครับ ซึ่งแมลงสาบเนี่ยก็จะมีความสามารถในการพ่นไฟด้วยนะ
เฮ้ยกูดวง กูคือดวง
เอาล่ะก็วิธีการเสกสัตว์เลี้ยงนี่ก็เป็นประมาณนี้นะครับ
แมลงสาบบ้านมึงอ่ะกูคือดวง
ก็บางตัวเนี่ยผมก็จะไม่มีนะเพราะว่ายังไม่ได้ปลดล็อกนะครับ
ดวง เอ้ย
ก็ต้องสุ่มหาอีกหน่อยหนึ่งไม่หน่อยเยอะมากๆเลยนะครับนะ
กูคือดวง เฮ้ย เดี๋ยว
อ่ะต่อไปเดี๋ยวก็จะพาทุกคนเนี่ยไปดูพวก monster เนี่ย
เฮ้ยหนุ่มฟังหน่อยหนุ่ม ไอ้หนุ่มฟังกูหน่อย
แบบว่าไม่ต้องคือปกติเนี่ยตัว
เฮ้ย
monster เราเสกมาแต่ว่าตัวแบบล่องหนล่องหนด้วยโมเดลเนี่ยมันจะยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนี่ยผมไปพาไปดูแบบ
กูคือดวง
monster ตัวต้นแบบไปแล้วกันนะว่าเป็นไงกันบ้างนะซอมบี้ก็กระโปงนะอย่าหาใช้นะ ตัวกระโปงนะครับอย่าไปใช้มันเลยนะครับ <laughs> ข้ามๆไปซอมบี้นะครับอ๋อใช่ลืมเก็บกล่องด้วยนะจะมีกล่อง drop ด้วยนะครับ ก็ได้เป็นของนะ อุ้ยอุ้ยของใหม่อันนี้ผมยังไม่เคยได้ ใช้เลยเอ้ยคาถาไฟเหรอยิงเลย เจ๋งนี่หว่านะครับโอเค ต่อไปนะก็จะเป็นบอสนะครับ ซึ่งถามว่าดีไหมนะครับ ไม่อะมันก็กระโปงกันแหละ <laughs> ดีไหมตัวนี้กระโปงนะครับอย่าหาใช้ โอเคนะครับมาเราก็จะมาถึงตัวสัตว์เลี้ยงที่ผมแนะนำให้สุ่มหามากๆเลยนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับแต่นั่นคือมังกรฟ้าตัวนี้นั่นเองนะครับ ก็เป็นตัวมังกรที่ค่อนข้างจะตีง่ายนะครับ แล้วก็สุ่มหาค่อนข้างจะง่ายมากๆเลยนะครับ เป็นตัวแท้งที่ค่อนข้างดีนะผมก็ใช้อยู่ตอนต้นเกมนั้นเนี่ยนะผมนะแต่ว่าอันนี้ผมอัพเป็นสองดาวแล้วแล้วก็เรียกมันเจ็ดร้อยก็เป็นตัวแท้งเป็นตัวแท้งที่ค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะครับนะว่าต้องหาสุ่มนะเพราะมันอึดตัวมันอึดนะครับนะ ก็แนะนำให้หานะแต่เล่นใหม่นะครับโอเคแล้วก็เดินมาข้างนอกนะ Skeleton กระโปก Skeleton ธนู ก็กระโปกเอาไม่โดน Skeleton ซามูไรโคตรเท่นะครับ แล้วก็เลือดเยอะด้วยนะดูว่าเป็นตัวที่ดีนะเออเอา พ่อหนุ่มขี่ม้าทอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอกสือ กระสือเฮียกระสือไอ้สัสโอ้น้องมังกรแดง ดีนะเนี่ยไม่ใช่มังกรทองอุ้ย โอ้ซีซ่าถือดาบด้วยแล้วก็ถือธนูด้วยเอ้ยอย่าอย่าอย่า โอ้ยแค่มาทักทายเฉยทำไมซีซ่าโหดร้ายจังเลย แล้วก็ด้านบนปราสาทของผมจะมีบอสด้วยนะครับเฮ้ยทำอะไรอะ ทหารจีนก็มี เฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไรอะไรเฮ้ยจะเอาเหรอ สู้นะสู้นะ สู้นะ ฟันคอลิบเรือเลยน้อง <laughs> เอ้าดิน้องมังกรฟ้าไม่ใช่มังกรทองแต่มังกรฟ้า อะไรผ่านเฉยๆไปแล้วบุย เฮ้ยดูดูดูนะดูนะดูนะโครงกระดูกสเกลเออโครงกระดูกซามูไรกับเอ่อซอมบี้ที่คาน ซึ่งมันตีโคตรแรงแล้วก็ไอ้ซอมบี้ที่มันคานเนี่ยมันสามารถตี stun ได้ด้วยนะทุกคนเผื่อไม่รู้นะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยน่ากลัวเลยน้องมันน้องน่ากลัวน้องดุจังเลยน้องดุจังเลยอุ้ยดุจังเลยน้องอุ้ยอุ้ย อุ้ยดุจังเลยดุจังเลยอุ้ยว้าวอุ้ยว้าวว้าวอะไรมันทำอะไรเนี่ยอ๋อ ไปดีกว่า เฮ้ย <laughs> ยังไม่ได้งาบขากู เฮ้ยนี่มัน นี่มันซามูไรใน Battle Realms นี่หว่า <laughs> ใครใครใครเล่นนี่แบบมึงไม่เด็กเลยนะเกมมันโคตรเก่า Battle Realms เนี่ย เอ้า yo what's up man ไม่เจอกันประมาณสิบนาทีได้พี่บึก อะไรเฮ้ยอย่าอย่าเฮ้ยเฮ้ยทักทายเฉย เฮ้ยผมเป็นแค่แบบ นักผจญภัยที่ผ่านทางมา เฮ้ยเฮ้ยอะไรครับเนี่ย เฮ้ยดุจังเลยไปดีกว่า ซึ่งผมต้องขออภัยทุกคนที่ผมไม่สามารถพาทุกคนเนี่ยไปถึงด่านท้ายได้นะครับก็เพราะว่า คือมึงจะให้กูฆ่าผู้เคียนั่น สองร้อยตัว เอาจริงดิแล้วแบบไม่โคตรเก่งแล้วก็เยอะด้วยเอาล่ะคลิปนี้ก็เอาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบายครับจุกรวยน้องรัก